สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก4คู่แล้วก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยด้วยนะครับไปดูเกมของสวัสดิ์แคทนครราชสีมาครับทีมอันดับ11ที่ไม่ชนะในลีกมา6เกมติดแล้วนะครับชนะวันนี้การเล่นในบ้านเจอขอนแก่นทีมอันดับสุดท้ายพวกเขาก็ต้องการ3คะแนนขอนแก่นในเสมอมา2เกมติดต้องยอมรับว่าตอนนี้ปาฏิหาริย์อย่างเดียวครับถ้าชนะทุกเกมที่เหลือก็อาจจะมองถึงความหวังในการรอดตกชั้นใช้คำว่าความหวังนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อให้ขอนแก่นชนะรวดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทีมในกลุ่มโซนเดียวกันเนี่ยจะแพ้รวดดังนั้นในมุมผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ดูตัวผู้เล่นเป็นโครงสร้างสำหรับไทยลีก2ในฤดูกาลหน้าโดยใช้เวทีช่วงที่เหลือของไทยลีก1นี่แหละครับเป็นตัวคัดโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับก็จัดเต็มในฐานะเจ้าบ้านเกมรุกครับ4ประสานต่างชาติเดนิสมูริโลเดวิสันเฟรนเดสเกรกคูล่าแล้วก็เคนชิโรแดเนียลส์มาเต็มเลยนะครับขณะที่โค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ก็วางเดียโก้หลุยแลนดิสที่จริงเนี่ยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแต่ว่าช่วงหลังถูกดันไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศตามสิ่งที่โค้ชต้องการได้โดยมีลอสเซมี่คาราบูเอแล้วก็สตีเฟนดองจิลรวมถึงพลากรวอกลางเนี่ยเป็น3ตัวป่วนอยู่ข้างหลังแต่คู่นี้ไม่พลิกนะครับเพราะว่าเป็นสวัสดิ์แคทเจ้าบ้านที่มาเร่งเครื่องแล้วก็ปิดเกมชนะไป 3-1 ครับได้ประตูจากจุดโทษของเดนิสบูริโลณัฐวุฒิเจริญบุตรแล้วก็เคนชิโร่แดเนียลส์ขณะที่เจ้าอาร์มพยองเนี่ยตีไข่แตกจากจุดโทษเหมือนกันของลองจิลนะครับทำให้หยุดสถิติไม่ชนะในบ้านไว้ที่3เกมสำหรับโคราชขณะที่ขอนแก่นนับถอยหลังสู่การตกชั้นเต็มตัวแมตช์นี้เนี่ยจะว่าไปก็เป็นโปรแกรมที่นครราชสีมาเนี่ยโหมใส่ตั้งแต่แรกนะครับพวกเขาไม่ต้องการผลการแข่งขันอื่นนอกจากชัยชนะเท่านั้นเพราะว่าตามโปรแกรมแล้วก็ผลงานเนี่ยโค้ชโจก็ถือว่าหลังพิงฝาจริงๆการได้จุดโทษจากความผิดพลาดของเดียโก้หลุยแลนดิสที่ไปตามประกบเดนิสก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นการฟาวล์ความจริงเนี่ยสวัสดิ์แคทก็มีโอกาสอีกหลายครั้งเลยนะที่พวกเขาน่าจะนำห่างมากกว่าลูกหนึ่งแต่ก็ไม่ผ่านมือของจิรวัฒน์วังทพันธ์ชัดเจนเลยว่าเขาคือผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ดูจะสม่ำเสมอและก็มีมาตรฐานที่สุดและแน่นอนครับเมื่อเกมรับมีปัญหาแล้วผู้รักษาประตูสามารถโชว์ฟอร์มเซฟในแต่ละเกมขั้นต่ำ 3-4 เซฟหรือบางเกม top form เนี่ย6เซฟ7เซฟก็มีมาแล้วมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยอาจจะได้ย้ายทีมและอยู่บนลีกสูงสุดต่อไปสำหรับเจ้าพีทคราวนี้ดูเกมกันต่อครับพอลูก2ไม่มาเนี่ยสวัสดิ์แคทก็ผ่อนเกมลงไปเปิดโอกาสให้ทีมเยือนลองบุกขึ้นมาบ้างนะครับและก็ทำได้ดีด้วยแต่ว่าตีเสมอไม่ได้จนมาครึ่งหลังเนี่ยมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจนะครับทำให้เกมมันตื่นเต้นเพราะว่าทีมเยือนได้จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลก็ชัดเจนเหมือนกันแขนของเคนชิโร่แดเนียลส์มันกางออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอตีเสมอเสร็จกลายเป็นโคราชแกว่งเหมือนกันนะครับเพราะขอนแก่นเนี่ยพยายามโหมเข้าใส่แล้วมีโอกาสจะแซงนำด้วยช่วงหนึ่งๆผมว่าเกมมันสนุกนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างดูแล้วมันก็มีช่องนะครับที่จะโดนหรือว่าได้ประตู พอๆกันและมันกลายเป็นว่า timing เนี้ยเป็นของสวัสดิ์แคทที่ชอบสไตล์ transition เร็วแล้วนะครับยิ่งคู่ต่อสู้ไม่ได้เคี่ยวมากนักเนี่ยก็เลยได้อีก2ประตูเพิ่มเติมจากณัฐวุฒิเจริญบุตรแล้วก็เคนชิโร่แดเนียลส์มาแก้ตัวสำเร็จหลังจากทำทีมเสียจุดโทษปิดจ็อบคว้า3แต้มแล้วก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมสำหรับนครราชสีมาด้วยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยสร้างโอกาสในการยิงมากสุดเลยครับตั้งแต่เล่นมาในฤดูกาลนี้คือ22ครั้งในเกมเดียวและก็ยิงตรงกรอบถึง10ครั้งแสดงว่าพยายามเน้นหนักเลยนะครับเรื่องของการจบสกอร์ในการซ้อมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะถ้าเกิดการเจอทีมในกลุ่มหนีตายแล้วพวกเขาไม่ได้3คะแนนเนี่ยเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวช่วงท้ายโคราชเองนี่แหละครับจะมาหนีตายเขาด้วยก็เลยกลายว่าโล่งอกเป่าปากไปนะครับเพราะก่อนหน้านี้ผลงานไม่ดีไม่ชนะมา6เกมติดส่วนทางฝั่งของจงอางพยองขอนแก่นเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าใจสู้แล้วแต่ปัญหาคือตัวคุณภาพผู้เล่นในซีซั่นนี้ครับมันบ่งบอกชัดเจนเลขแรกไม่ดีแต่เลข2เติมมาก็ยังไม่สุดนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนแปลงทีมหรือแนวคิดเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ใหม่ฉะนั้นถ้าจะหวังผลลัพธ์อะไรที่มันเกินคาดเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นนี่คือซีซั่นที่พวกเขาถือว่าพลาดจริงๆนะครับตั้งแต่ในช่วงเปิดตัวก่อนจะเข้าฤดูกาลใหม่การเสริมทัพการทำงานต่างๆก็ดูจะล่าช้านะครับแล้วก็ไม่ได้มีตัวต่างชาติที่ไม่ได้เข้ามาสร้างความแตกต่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่คู่ต่อสู้เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่วนไปวนมาเคยเล่นกับทีมมาก่อนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณในการทำทีมตรงนี้ก็น่าเห็นใจแฟนบอลนะครับแล้วทางฝั่งของบอร์ดบริหารเองก็ต้องไปคิดทบทวนด้วยว่าถ้าจะกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในเวทีลีกสูงสุดเนี่ยนโยบายโครงสร้างของทีมในระยะยาวจะวางแผนยังไงเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือพอขึ้นมาในลีกสูงสุดเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้แล้วแต่อาจจะไม่ได้คิดวิธีว่าจะทำยังไงให้ฟุตบอลมันยั่งยืนก็สู้กันต่อไปครับทำให้ดีที่สุดส่วนคู่ที่2ครับราชบุรีที่ยังไม่แพ้ใครเลยในปีนี้นะครับแล้วก็รั้งอันดับ4ต้องเจอกับหนองบัวที่ไม่ชนะในลีกมา8เกมติดต่อกันกันเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆเลยของพญาไก่ชนจนร่วงลงมาอยู่ในอันดับ14ก็คือพื้นที่ในโซนตกชั้นนั่นแหละครับเกมนี้ราชันมังกรก็ได้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรหายป่วยกลับมาคุมแดนกลางนะครับแล้วก็สามประสานในเกมรุกด้านบนมีทัศยะธานากะเอ็นจีว่าแล้วก็ตาหน้าขณะที่หนองบัวขาดจุดิวานครับติดโทษแบนแล้วก็พักเปาโลคอราโดรวมถึงมาคัสฮาร์เบอร์แล้วจัดแนวรุกตัวไทยนะครับเต็ม steam เลยแต่น่าสนใจนะครับกับการมีชื่อของธนาวุฒิโพชัยดาวเด่นในชุด U20 ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีรายชื่อใน U23 นะครับอยู่ในข่ายไปลุยศึกโดฮาคัพด้วยเล่นร่วมกับชาวบินศรีจันทร์ในแดนหน้าแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นเกมที่สู้แล้วแต่ว่าสู้ไม่ได้นะครับคือหนองบัวเนี่ยมาในสไตล์ที่ชัดเจนพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้บุกแบบมุทะลุนะครับปรับมาเล่นเกมรับแล้วก็มองถึงผลการแข่งขันเป็นหลักแต่สิ่งสำคัญคือจังหวะในการโต้กลับของพวกเขาเนี่ยมันขาดความเฉียบคมตัวต่างชาติเองก็ไม่ได้ฟอร์มเสมอต้นเสมอปลายด้วยขณะที่ทางฝั่งของราชบุรีถือว่ากดดันได้ดีเลยนะครับการเจาะพื้นที่ของพวกเขาเนี่ยมันมีความหลากหลายซึ่งชื่อชั้นของผู้เล่นเนี่ยผมว่าดีที่สุดเลยนะครับในรอบ 3-4 ฤดูกาลหลังสุดตัวดีกรีทีมชาติด้วยแล้วก็ตัวต่างชาติมีความลงตัวอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองครับแต่ว่าเล่นเพื่อทีมพอมันกลมกล่อมแบบนี้ฟุตบอลของราชบุรีมันก็เลยมี balance ที่ดีนะครับมันไม่ได้เล่นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แถมมีทีเด็ดด้วยครับเวลาเกมตื้อๆตันๆเนี่ยก็มาได้ประตูจากลูกตั้งเตะซึ่งก็เกิดขึ้นในเกมนี้เหมือนกันนะครับเสร็จ NG ว่าเหมือนเคยแต่กลายเป็นว่าพอขึ้นนำมีปัญหานะครับเกมของราชบุรี drop ลงไปแล้วก็สร้างโอกาสไม่ได้พอมันสร้างโอกาสไม่ได้ตรงนี้หนองบัวก็ต้องดันเกมสู้บ้างแล้วมันกลายเป็นว่าจังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่เจ้าบ้านก็ไม่กระชับพื้นที่พอก็เสียประตูจากฟรีคิกครับบอลไปจบที่ธนาวุฒิโพชัยได้ชาร์จเข้าไปตีเสมอ 1-1 แต่มันมีจังหวะล้ำหน้าก่อนนะครับอันนี้ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็น 1-1 แล้ว VAR ไม่ริบคืนเนี่ยเอาจริงเจ้าบ้านน่าจะช็อตไปเลยนะครับแต่พอยัง 1-0 เนี่ยมันทำให้ราชบุรีก็กลับมาตั้งสติเขาเนี้ยผ่อนไม่ได้ครับแต่จะหาวิธีการในการเล่นยังไงเพื่อคุมเกมให้อยู่แล้วก็หาโอกาสในการสร้างจังหวะเพราะว่าเขากลับมาเร่งจริงๆเอาก็กลายเป็นดูเหนือกว่าทุกกระบวนท่าไปเลยนะครับซึ่งผมก็งงมากว่าทำไมไม่ทำแบบนี้แต่แรกเพราะว่าไอ้3ประตูที่ได้เนี่ยนะครับมาจากจุดเด่นของผู้เล่นและก็ character ของทีมเลยจุดเด่นของผู้เล่นคือลูกยิงไกลของกันธนวัฒน์ซัดต่อหน้าอิชิอิเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าอยู่ในข่าย50ตัวไม่พอธนวัฒน์มีดีพอที่จะหลุดเข้าไปใน23คนสุดท้ายของทีมชาติชุดนี้ด้วยในรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกส่วน2ลูกเนี่ยราชบุรีไม่เคยขาดปีกหรือว่าแบ็คดีๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งคนที่ผมคิดว่าควรจะเชียร์ให้มีชื่อในสารระบบทีมชาติและผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับที่เขายังไม่เตะสักทีหนึ่งนั่นคือเกียรติศักดิ์เจียมอุดมผมว่าก็โชว์ฟอร์มเต็มที่ให้อิชิได้เห็นและไม่ใช่เพียงแค่ในแมตช์นี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ด้วยแต่ก็ไม่เข้าใจครับว่าสุดท้ายทำไมถึงไม่มีชื่อใน50ตัวแล้วกลายเป็นว่าอภิสิทธิ์โสรดาซึ่งโอเคก่อนหน้านี้อยู่ในโผทีมชาติแต่ว่ากลับมาจากอาเซียนคัพเนี่ยเขาตกเป็นตัวสำรองให้กับเกียรติศักดิ์ตลอดแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าตัวสำรองติดทีมชาติแต่ตัวจริงไม่มีชื่อก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันนี้ผมแค่ตั้งคำถามแสดงความคิดเห็นนะครับแต่ก็เคารพการตัดสินใจของอิชิเพราะเจ้าตัวก็ไปทุกสนามแต่ส่วนตัวเนี่ยผมแค่เสียดายแทนเกียรติศักดิ์ที่เขาเองเนี่ยก็พยายาม perform ตัวเองมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่วนราชบุรีเองเนี่ยนะครับตอนนี้ครบเครื่องนะเหลืออย่างเดียวเวลาได้แล้วเนี่ยอย่าถอยไปรับมากจนเกินไปหรือว่าผ่อนเกมเน้นครองบอลคือพอไปเล่นแบบนี้ทีไรเนี่ยบรรลัยทุกทีฉะนั้นก็ต้องพยายามพูดคุยกันนะครับว่าทำยังไงคนข้างนอกที่อยู่ตรงซุ้มนั่งสำรองเนี่ยจะกระตุ้นแล้วก็มองเกมออกว่าช่วงเวลานี้คนในสนามเนี่ยเริ่มจะเอื่อยๆเฉยๆก็ต้องพยายามกระตุ้นกันเข้าไปซึ่งข้อดีมันก็มีนะครับว่าคุณภาพของผู้เล่นพวกนี้คือขอแค่บอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาได้ไม่งั้นเนี่ยผลงานในช่วงเลข2จะไม่บ่งบอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วก็ขอลุ้นอันดับ3เต็มตัวส่วนหนองบัวครับกลายเป็นว่าไม่ชนะในลีกมา9เกมติดแล้วจมอยู่ในโซนตกชั้นสถานการณ์ต้องยอมรับนะครับว่าน่าเป็นห่วงทั้งเกมรับเสียประตูตลอดเกมรุกฝืดไปเลยครับเกมเยือนในลีกเนี่ยไม่ยิงรวมเกมนี้3นัดติดแล้วคอราโด UAD ก็ยิงไม่ได้มาหลายเกมแล้วนะครับส่วนตัวรุกคนอื่นๆก็นัดกันฟอร์มบูอีกฉะนั้นหลังจากนี้3เกมต่อไปชี้ชะตาพญาไก่ชนนะครับต้องเจอกับทีมหนีตายด้วยกันถ้าจะรอดหรือฟื้นตัวขั้นต่ำต้อง6แต้มหรือว่า7คะแนนนะครับคือ3เกมหน้าเนี่ยไม่ควรแพ้ใครเลยเพราะว่าหลังจากนั้นจะมีเกมกับการท่าเรือและก็บุรีรัมย์เป็น2นัดส่งท้ายซึ่งผมบอกเลยว่าโอกาสจะเก็บแต้มมันก็ยากฉะนั้นผู้เล่นทุกคนต้องรวมพลังกันเพื่อกลับมาให้ได้ในเกมนัดต่อไปสักที ขยับไปดูบิ๊กแมตช์กันหน่อยครับเกมที่ทันเดอร์โดมเมืองทองอันดับ6นะครับก็แพ้ในลีกมา2เกมติดถ้ารวมทุกรายการเนี่ยก็4นัดติดแล้วนะครับก็ต้องเจอกับทางการท่าเรืออันดับ5ซึ่งเป็นเกมที่ชี้ชะตานะครับหลังพิงฝากับการช่วงชิงพื้นที่อันดับ3ของทั้งคู่นี่เป็นการเจอกันในรอบ9ปีที่แฟนบอลของทั้ง2ทีมเนี่ยสามารถชมเกมพร้อมๆกันได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดศึกทะเลาะวิวาทกันนะครับจนถูกสั่งห้ามให้แฟนบอลทีมเยือนเนี่ยเข้าสนามแต่ว่าครั้งนี้สนุกตื่นเต้นกันทั้ง2ฝั่งก็เป็นบรรยากาศสีสันมนต์ขลังของคู่เอกอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลไทยลีกตลอดกาลในช่วงที่ผ่านมาโดยจิโน่และเตียรี่ก็ยังคงติดโทษแบนอีก1เกมนะครับลงมาคุมทีมข้างสนามไม่ได้แล้วก็ยังไม่มีปรเมศอาจวิไลที่อาจจะเป็นนักเตะรายเดียวที่อยู่ในข่ายของทีมชาติชุดใหญ่ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้เพราะว่าตัวของฟรองติดโทษแบนก็ทำให้เมวินวอร์เรนเซนนะครับที่ไม่เล่นในเกมนัดก่อนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับทางคณะคำยกที่อยู่ในข่ายของ U23 ไปลุยศึกโดฮาคัพที่กาตาร์โดยซ้ายขวาก็มีกสิเดชเวทยาวงศ์แล้วก็กรวิทย์ทัศาส่วนโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นะครับวางลอสดาดูบุยากลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งร่วมกับทางธีรศักดิ์เผยพิมายในแผงกองหน้าและก็การ comeback กลับมาของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ก็เป็นว่าพอแฟนบอลเข้ามาชมกันทั้ง2ทีมเนี่ยผมว่าดูเดือดนะเพราะว่ามันก็มีแรงขับเคลื่อนให้ผู้เล่นเนี่ยมีพลังใจในการที่จะสู้นะครับตามจังหวะของเสียงเชียร์นอกสนามก็อาจจะมีปะทะคารมกันเล็กน้อยจากแฟนบอลทั้ง2ฝั่งนะครับมีการจุด flare บริเวณนอกสนามด้วยแต่ใน part ของผู้เล่นเนี่ยก็แลกกันสนุกนะครับผมว่าสูสีนะความแตกต่างมันน่าจะเป็นเรื่องของความเฉียบคมในการยิงมากกว่าซึ่งฝั่งของท่าเรือเนี่ยแนวรุกตัวเป้าอาจจะฝืดแต่ก็มีคนพร้อมที่จะเติมขึ้นมาแล้วก็ทำประตูแต่ว่าทางฝั่งของเมืองทองเนี่ยมันขาดตรงนี้แหละครับและบอลก็ไม่ได้กดดันสมพรยศเลยส่วนสิงห์เจ้าท่าเนี่ยจริงๆพวกเขาไม่ได้บุกหนักอะไรนะครับเล่นตามจังหวะแล้วก็มาได้ประตูจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเมืองทองทั้งจังหวะการต่อบอลไปข้างหน้าชิงกันไปชิงกันมาสุดท้ายเนี่ยไปจบที่พีระดลจ่ายให้กับวรชิตได้หลุดเข้าไปยิงซึ่งลูกนี้นะครับมันเป็นลูกที่อ่านจังหวะวัดใจกันเลยว่าส่วนใหญ่วรชิตเนี่ยจะกึ่งยิงกึ่งผ่านหรือว่าอาจจะดึงจังหวะเพื่อเอาชัวร์แล้วจ่ายให้เพื่อนแต่ปรากฏว่าพอเลือกยิงเสาไกลเนี่ยกิติพงศ์ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันแล้วเป็นประตูเดียวในช่วงครึ่งแรกพอนำแบบนี้ปุ๊บครึ่งหลังเนี่ยเมืองทองก็เปิดสู้มากกว่าเดิมส่วนท่าเรือเนี่ยอาวุธหลากหลายกว่าอยู่แล้วนะครับผมว่าช่วงหลังเมืองทองจะมาตายตรงนี้แหละคือว่าชุดแรกเนี่ยไม่ได้เป็นรองหรอกแต่พอต้องเปลี่ยนเกมสู้กับทางคู่แข่งแล้วถ้าเกิดว่าทีมเพียงพล้ำเนี่ยเหมือนพอต้องเร่ง speed แล้วมันใส่เกียร์เกินเบอร์เนี่ยสุดท้ายเครื่องน็อกกันนะครับแล้วก็ไปโดนอาวุธทีเด็ดของการท่าเรือที่มีประกรณ์เปรมพักลงมาเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับเปิดให้กับธนบุญเกษารัตน์และแมตช์นี้โค้ชโชคก็เอากลายเป็นเปลี่ยนตัวมือทองนะครับเพราะว่าการลงมาของประกรณ์เนี่ยเปลี่ยนแทนที่ของธีรศักดิ์ซึ่งก็กลายเป็นถูกทางทุกอย่างนะครับเพราะนำ 2-0 เนี่ยเกมมันอยู่ในมือของสิงห์เจ้าท่าแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมืองทองเร่งแล้วไม่ได้เนี่ยมีโอกาสจะเสียลูกสามแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็มีความผิดพลาดของเฉลิมศักดิ์อังขีนะครับพยายามจะไปสกัดแล้วมันไม่โดนบอลแต่ไปโดนเมลวินแล้วก็เสียจุดโทษให้กับทางเมืองทองธีรพลเยาะเย้ยรับหน้าที่ก็นิ่งพอนะครับยิงลูกนี้บอลชนเสาแล้วก็ยังเข้าประตูไป ไล่มาเป็น1-2 มีเวลาอีกสักประมาณ 5-6 นาทีนะครับในช่วงท้ายแต่เมืองทองก็ไล่ไม่ทันเลยกลายเป็นสิงห์เจ้าท่านะครับเอาชนะเมืองทองได้4เกมติดต่อกันแล้วนะครับพร้อมกับคืนฟอร์มในเกมเยือนด้วยหลังจากก่อนหน้านี้6นัดเนี่ยท่าเรือแพ้เกมเยือนถึง4นัดจนอันดับของพวกเขาเนี่ยก็รูดลงมาตอนนี้ก็พยายามจะไต่ระดับเพื่อลุ้นอันดับ3และก็พื้นที่สนุกเลยนะครับ BG ท่าเรือราชบุรีแล้วเมืองทองเองเนี่ยก็ต้องกระตุ้นตัวเองกลับมาหลังจากนี้จะหมดโปรแกรมหนักแล้วต้องกลับมาเก็บเกมที่ตัวเองควรจะชนะให้ได้เพื่อรอทีมโซนบนพลาดบ้างเหมือนกันแล้วก็ต้องรอการกลับมาของจิโน่เลเตียรี่ด้วยนะครับนี่5เกมติดต่อกันในทุกรายการตอนแรกจะมองถึง top three ตอนนี้ก็ต้องกลับมาลุ้น top five แต่ก็ถือว่ายังเป็นพื้นที่และก็อันดับที่เมืองทองรักษามาตรฐานได้อยู่ดีในช่วง 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนสิงห์เจ้าท่าดูเหมือนความมั่นใจกลับมาแล้วนะครับคือท่าเรือจะเป็นแบบนี้แหละช่วงเวลาที่ออกสตาร์ทต้นฤดูกาลเนี่ยท่าเรือเจอทุกทีมนะครับใครก็เหนื่อยแต่อยู่ดีพอเล่นไปแล้วต้องรักษาระดับเนี่ยอยู่ดีท่าเรือก็จะ drop ลงมาแบบไร้สาเหตุและสุดท้ายก็จะกลับมาได้ในช่วงท้ายซีซั่นเวลาเล่นแบบไม่มีความกดดันแล้วเนี่ยจะเหมือนต้นฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งคือท่าเรือเจอใครก็ได้ก็คิดดูครับว่านี่คือการชนะติดต่อกันในลีก2นัดนะครับในรอบเกือบ5เดือนอ่ะมันก็ชี้ชัดอยู่แล้วนะครับว่าการท่าเรือยังไม่เคยเปลี่ยน character ของตัวเองเลยในเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายซึ่งก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากส่วนไหนกันแน่ไปท้าย1คู่อุทัยธานีอันดับ9นะครับไม่ชนะมา3เกมติดเหมือนกันคือช่วงหลังเนี่ยแต่ละทีมฟอร์มไม่ค่อยดีครับขณะที่โซนบนเนี่ยก็ยังไล่กันระหว่างบุรีรัมย์กับทางแบงคอกส่วนที่เหลือเนี่ยอ้าวก็ขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่แบบนี้นะครับเกมนี้ทางฝั่งของอุทัยรับมือกับประจวบที่ชนะสลับกับแพ้เหมือนกันต่อเนื่องเลยในช่วงหลังมิลอสโยซิกครับก็ให้เบนเดวิสกลับมาเป็นตัวจริงประสานงานกับลูคัสดิอาสและก็บอกโกดูรอนยิชขณะที่โค้ชเตี้ยสะสมนะครับจัด3ประสานต่างชาติทั้งตาอัวอันดิยาฟรีโปวิชแล้วก็ชองอูกึนหรือว่าวูกึนยองนั่นแหละครับก็เกมนี้กลายเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับที่ชนะแบบผมว่าขาดลอยนะเบ็ดเสร็จเลย 3-1 สกอร์อาจจะดูไม่ห่างแต่ว่ารูปเกมของทางอุทัยเนี่ยดูดีกว่าวูบวาบกว่าทั้งที่จริงๆเนี่ยกระดูกและประสบการณ์ของผู้เล่นเนี่ยประจวบเองเนี่ยน่าจะดูขี่กว่านิดๆด้วยซ้ำไปและ3ประตูแต่ละลูกเนี่ยก็เด็ดขาดมากนะครับเบนเดวิสลูคัสดิอาสแล้วก็เตียโกอัลเวส2ลูกแรกเนี่ยมาจากความผิดพลาดของประจวบนะครับทั้งการเสียของแอนตอนติดาวาซี่และก็จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ขณะที่ประตูตีไข่แตกของทางตาอัวเฟเรราเนี่ยจุดความหวังได้นิดนึงให้กับทางประจวบแต่สุดท้ายอุทัยก็กลับมาครองเกมได้เหมือนเดิมนะครับการปลดล็อกตรงนี้เนี่ยทำให้ช้างป่าห้วยขาแข้งก็กลับมาสบายใจเพราะว่า3นัดก่อนหน้านี้ยิงไม่ได้เลยนะครับส่วนสไตล์การเล่นผมว่ามีปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะก่อนหน้านี้อุทัยเนี่ยเป็นทีมที่ชอบสร้างเกมบิวอัพเล่นบอล possession หรือว่าครอบครองบอลแต่พอเจาะคู่ต่อสู้ไม่ได้พวกเขาปรับมาเล่นกดดันแดนบน pressing นะครับพอตัดได้ก็โจมตีเร็ว ซึ่งตัวข้างบนของพวกเขาเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวเทคนิคที่ดีอยู่แล้ว2ลูกแรกเนี่ยมันก็ชัดนะครับเพราะว่าการดวล1-1ไม่ว่าจะเป็นดูรอนนิชเบนเดวิสพวกนี้ขโมยบอลเก่งอยู่แล้วหรือแม้แต่การที่ไปเอาบอลจากเท้าของจิรพันธ์ที่จักริดทำได้มันคือจุดเริ่มต้นซึ่งบ่งบอกถึงวิธีการในแมตช์นี้ส่วนลูกที่เสียให้กับประจวบอันนี้ก็ต้องชมนะครับว่ามันเป็นการพลิกแพลงในการเล่นฟรีคิกที่เร็วมากโค้ชเตี้ยยังกดไลค์กับลูกทีมเลยส่วนจังหวะยิงตาอัวก็ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้ก็ต้องให้แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอาวุธอะไรเด็ดๆนะครับที่จะมาตีเสมอก็เลยต้องโดนอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะลูก 3-1 อ่ะประจวบก็กะจะตีเสมอ 2-2 ให้ได้พอไปพลาดเสียบอลกลางทางก็หงายท้องเลยนะครับถ้าถามว่าต่อพิฆาตเล่นดีไหมที่จริงโดยรวมมันไม่ได้แย่นะครับแต่ความผิดพลาดของเกมรับหรือว่าการสร้างจังหวะบิวอัพขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันว่าเล่นในบ้านแบบนี้ไม่มีปัญหาดูแข็งแกร่งแต่ว่ามันเล่นแบบเดียวกันในฐานะทีมเยือนเนี่ยทรงมันออกมาคนละแบบเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโค้ชเตี้ยถึงไม่สามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้ซึ่งเอาจริงๆผมว่าในทีมเองเนี่ยก็ยังตอบกันลำบากว่าต้นตอหรือว่าสาเหตุเนี่ยมันคืออะไรและมันน่าเจ็บใจตรงที่ว่าการเสริมทัพของประจวบในช่วงตลาดซื้อขายเลข2อ่ะเยอะสุดเลยนะครับในทุกทีมของไทยลีก1แต่สุดท้ายผลงานเป็นแบบนี้ชนะเกมนึงแพ้เกมนึงวนไปวนมาก็เลยทำให้เป้าหมายที่อยากจะติด top five เนี่ยก็ยังเป็นความฝันต่อไปแต่ว่าโปรแกรมที่เหลือมันก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับอยู่ที่ว่าจะแก้ปัญหาและลดความผิดพลาดในการเล่นเกมเยือนยังไงก่อนอันนี้แหละคือเรื่องสำคัญว่าผลงานในบ้านเนี่ยไม่ได้น่าห่วงอะไรเลยสรุปตารางคะแนนนะครับราชบุรีเก็บเป็น40แต้มก็รั้งอันดับ4ตามด้วยการท่าเรือนะครับ39อยู่ที่5เมืองทองที่6ก็35คะแนนจากนั้นเป็นประจวบแล้วก็อุทัยส่วนท้ายตารางตอนนี้หนองบัวจมโซนแดงเต็มตัวนะครับส่วนขอนแก่นก็ชัดเจนนะครับว่าโอกาสเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับทุกนัดที่เหลือต้องชนะให้หมดและก็ใช่ว่าจะรอดด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มี12แต้มถ้าชนะ6เกมรวดบวกกันนะครับ12บวก18เป็น30คะแนนถามว่ามีโอกาสจะรอดได้ไหมเนี่ยก็ต้องให้ทีมในโซนเดียวกันหรือข้างบนเนี่ยแพ้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเหมือนกันขยับไปดูเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับชุดใหญ่ก็พยายามหาข้อมูลมาฝากกันนะครับว่าใน50รายชื่อที่อิชิอิส่งมาให้สโมสรเนี่ยมีผู้เล่นคนไหนบ้างที่อยู่ในโผนะครับคราวนี้ถึงคิวของ BG ปทุมนะครับที่น่าจับตามองก็คงจะเป็นผู้เล่นชั้นนำที่พาเลทกลับมามีชื่อทีมชาติกันเป็นแถวนะครับโดยมาโค บอลลินี่ตอนแรกเนี่ยเหมือนอยู่ในข่ายแต่สุดท้ายเนี่ยดันเกิดอาการบาดเจ็บจนต้องหลุดจากตัวจริงของ BG อย่างต่อเนื่องฉะนั้นในลิสต์50ตัวเนี่ยก็เลยติดเพียงแค่5คนนะครับแต่การกลับมาครั้งนี้ของสารัชอยู่เย็นก็ support กับฟอร์มของเขานะครับที่ช่วยยกระดับ BG ให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งในการสร้างสมดุลให้กับทีมหลังจากที่ไม่อยู่ในโผ50คนของศึกอาเซียนคัพขณะที่ชนาธิปสรงกระสินธ์อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับเป็นกัปตันทีมของทั้ง BG และก็ทีมชาติด้วยก็ชัวร์แล้วว่าหายเจ็บแน่ๆหลังจากที่เกมก่อนก็ลงมาเป็นสำรองในการเจอกับนครปฐมส่วนกฤษดากาแมนในช่วงที่ฮัตสันคุมทีมเนี่ยก็โดนจับมาเล่นทั้งกองกลางสต็อปเปอร์แล้วก็มิดฟิลด์ด้วยนะครับทำได้ดีเรียกความมั่นใจเดิมๆกลับมาได้ก็มีชื่ออีกครั้งส่วนพาทริกกุสตาฟสันเนี่ยผมว่าก็มีโชคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่ากองหน้าที่เป็นโควต้าตัวไทยเนี่ยตอนนี้ในทีมชาติมันก็ไม่ค่อยมีและเหมือนจะถูกโฉลกด้วยกับการเล่นให้กับอีชีเพราะว่ายิงประตูอยู่ถูกที่ถูกเวลาบ่อยครั้งแม้ว่าจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมรวมถึงช่วงหลังเนี่ยก็กลายเป็นว่าเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับธีรพัฒน์ปือทองดาวรุ่งวัย18ปีซะด้วยฉะนั้นเวทีทีมชาติเนี่ยก็จะเรียกความมั่นใจให้กับพาทริกอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ว่าเขาจะหลุดเข้าไปเป็น23ตัวสุดท้ายได้หรือเปล่าส่วนหนึ่งรายก็คือสันติภาพจันหง่อมนะครับที่เพิ่งจะกลับมายึดตัวจริงอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะการขึ้นไปเล่นตัวบนเป็นปีกขวาในระบบหลัง4แล้วก็พอเป็นหลัง3เนี่ยเขาก็เล่นวิงแบ็คขวานะครับโดยทำงานร่วมกับวาเดชชูทองได้ค่อนข้างลงตัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้อยู่ดีฟอร์มก็ตกลงไปแต่ดันกลับมาได้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อฉะนั้นพอไล่มาถึง BG ปทุมเนี่ยผมว่าโครงทีมชาติของอีชีมันชัดเจนนะครับว่าหลายคนที่หายไปอย่างเช่นเสกสรรราตรีจากชุดอาเซียนคัพหรือแม้แต่พันธมิตรประพันธ์พวกนี้เคยอยู่ในโผชุดใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่าชุดใหญ่มา full team เนี่ยเด็กพวกนี้จะลงไปเล่นใน U23 ได้อย่างสบายๆของนิชิกายะเช่นเดียวกับคาคานะคำยกพอไม่อยู่ใน list ชุดนี้ของเมืองทองเนี่ยยังไงนิชิกายะเอาไปใช้งานเป็นตัวหลักที่โดฮาคัพแน่นอนและกิเลนพยองเนี่ยน่าจะติดโผคนเดียวเลยครับก็คือปรเมศอาจวิไลคราวนี้แวะดูในเคสของพวกนักเตะลูกครึ่งกันหน่อยนะครับเพราะว่าแฟนๆถามมาว่าสุดท้ายจะมีชื่อไหมเอาจูดเบลแล้วก็เอราวันกานิเย่มาพูดคุยกันหน่อยเอาเอราวันก่อนละกันตอนนี้น้องก็ยังฝึกซ้อมในยิมนะครับแล้วก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะหลังช่วงฟีฟ่าเดย์รอบนี้ไปแล้วนะครับเลยไม่แปลกนะที่จะไม่มีชื่ออยู่ในโผ50คนแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะกระโดดขึ้นมาเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเอาไปใช้ในโดฮาคัพกับนิชิกายะก่อนในรุ่นอายุไม่เกิน23ปีเพราะว่าตัวริมเส้นของเราเนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดเลยส่วนจูดเบลเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยจะพูดถึงทำไมเขาสนใจจะเล่นให้กับทีมชาติจริงหรือเปล่าไปถามเขาหรือยังผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าเอกสารในการที่จะเตรียมพร้อมเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยเขาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวคือฟอร์มของเขาเนี่ยจะเข้าตาอีชิเมื่อไหร่ซึ่งมันก็อยู่ที่ผลงานในการเล่นลีกอาชีพตอนนี้ด้วยฉะนั้นผมก็ตอบไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นส่วนหนึ่งคนที่หลุดไปเนี่ยอาจจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาเพราะว่าสภาพร่างกายตอนนี้นะครับคือส่วนหนึ่งด้วยผมว่าถ้าต่อให้ไม่เจ็บเนี่ยอิชิก็คงไม่อยากจะเรียกมาเพราะว่าเห็นอยู่แล้วครับว่าเจลีกตอนนี้ผู้เล่นแต่ละคนกำลังปรับตัวอย่างหนักเลยบุ๊กเองเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแทรกซ้อนมาด้วยนะครับเท่าที่ผมทราบมาไม่ได้ซ้อมไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้ถูกใจเอฮิเมะแต่อย่างใดนะครับเอฮิเมะอยากใช้แต่ตัวของบุ๊กเนี่ยมีอาการหนึ่งที่ไม่ทราบสาเหตุเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนค้าแข่งกับอุระวะด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้อาจต้องประคองไปก่อนและต้องพยายามฝืนนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมอุ่นเครื่องก็พยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการยิงประตู ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยมันน่าแปลกใจเหมือนกันนะครับว่านักเตะอย่างเอกนิษฐ์ปัญญามีชื่อทำประตูในเกมอุ่นเครื่องค่อนข้างบ่อยครั้งคำถามคือเอกนิษฐ์ถูกจับเล่นตำแหน่งไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันมีผลกับเขาหลังจากนี้ด้วยส่วนคนที่มาแน่ๆอย่างเอเลสดอลเลาะก็เห็นข่าวแล้วว่าบาหลียูไนเต็ดเนี่ยยืนยันปล่อยตัวมานะครับหนังสือก็ถึงสโมสรที่ลีกของอินโดแล้วโดยบาหลีเองเนี่ยก็ลุ้นแชมป์ลำบากด้วยนะครับหลุดเสมอยาวต่อเนื่องเลยแต้มตามหลังเปอร์ซิบบันดุงมากถึง14คะแนนส่วนหนึ่งคนคือนิโคลัสมิเคลสันอันนี้ไม่พลาดนะครับในการมาช่วยทีมทุกครั้งเพราะว่ากับโอเดนเซ่ตอนนี้ก็การันตีตัวจริงโดนจับมาเล่นแบ็คขวาตามที่ถนัดแล้วด้วยแม้ฟอร์มของสโมสรตั้งแต่เปิดเลก2มาเอาจริงก็เหลือเชื่อนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยเสมอ3เกมติดต่อกันด้วยสกอร์ 1-1 แต่กลายเป็นว่าไม่ได้มีทีมไหนเนี่ยจี้ตามมาเลยเพราะว่าทีมที่ตามหลังก็แพ้รวดครับจนช่องว่างก็ยังห่างมากถึง11คะแนนตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาสัญญากับสโมสรด้วยเพราะว่า contract ของดิโก้เนี่ยตอนนี้ก็เหลือประมาณแค่2เดือนเท่านั้นกับทางโอเดนเซ่ปิดท้ายที่เรื่องของสุภโชคสารชาติกันดีกว่านะครับอีกหนึ่งนักเตะที่ผมคิดว่าก็น่าจะมีชื่อใน list ของทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าเกม J League 2 ล่าสุดเนี่ยซัปโปโรนะครับส่งเขาเป็นตัวจริงนัดแรกเลยนะชัดเจนว่าช่วงแรกเนี่ยไม่ได้มีชื่อก็คงเป็นเรื่องของความฟิตเพราะว่าน้องเองเนี่ยเจ็บซ้ำนะครับในศึกอาเซียนคัพอันนี้มาเสียสละเพื่อชาติจริงๆและสุดท้ายก็กลายเป็นว่าเขาเองต้องไปนับหนึ่งใหม่กับการทำร่างกายผมนึกบ่อยครับว่าเห็นใจนักบอลเถอะบางรายการถ้าเกิดว่าเขาจะขอถอนถ้าไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์หรือแม้แต่เป็นฟีฟ่าเดย์ถ้าตัวนักบอลเนี่ยมีผลต่ออนาคตของเขาเนี่ยผมว่าให้เขาไปทำอาชีพเขาก่อนแล้วในรายการสำคัญเนี่ยยังไงเขามาแน่อย่างเคสของสุภโชคเนี่ยจากที่จะลงเป็นตัวหลักในเจลีก2กลายเป็นว่ากว่าจะบิวร่างกายมาได้เนี่ยนี่ถือว่าเร็วนะครับเพราะใช้เวลาอยู่แป๊บเดียวก็ค่อยๆลงมาเล่น30นาที45นาทีแล้วไดกิก็ใช้เป็นตัวจริงปรากฏว่าซัปโปโรก็เร่งไม่ขึ้นนะครับแพ้ไปอีก 1-3 สุภโชคกลายเป็นคนแรกของสโมสรที่ยิงประตูในซีซั่นนี้ครับในศึกเจลีก2จากจังหวะที่บากาโยโก้เนี่ยโหม่งตั้งมาให้ในช่วงท้ายครึ่งแรกสถานการณ์ก็น่าห่วงนะครับเพราะว่าแพ้4เกมติดต่อกันแล้วครับทั้งที่มองเป้าหมายว่าเฮ้ยจะต้อง comeback ไปในเจลีก1ให้ได้จมบ๊วยเลยครับของเจลีก2ยิงลูกเดียวเสีย10ลูกและถือเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยสุดและก็เสียประตูมากสุดด้วยในเจลีก2หลังจากผ่าน4เกมสถิตินัดนี้ซัปโปโรถือว่าเหนือกว่าชัดเจนนะครับครองบอล 62% สร้างโอกาสยิงได้ถึง21ครั้งแต่ว่าตรงกรอบแค่3ครั้งส่วนชิบะที่ชนะไปเนี่ยก็เป็นจ่าฝูงต่อหลังจากที่คว้า3แต้มครองบอลน้อยกว่ายิงแค่9ครั้งแต่ตรงกรอบ5ครั้งนี่คือคุณภาพของเจลีกถ้ามองถึงสถานการณ์แสดงให้เห็นนะครับว่าซัปโปโรปัญหาเยอะเกมรุกมีโอกาสมากแต่ยิงกันไม่ได้และที่สำคัญต้องปรับตัวในเวทีเจลีก2ผมนั่งดูเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเจลีก2เนี่ย speed บอลเร็วกว่าเจลีก1ฟังให้ดีนะครับเร็วกว่าแต่ไม่ได้แพรวพราวกว่าคือใช้พละกำลัง physical เข้าสู้ไล่ press อย่างเดียวดูจังหวะเนี่ยถ้าใครได้นั่งดูตั้งใจเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเขาถอยไม่เกิน2ก้าวเสร็จแล้วพุ่งใส่พุ่งใส่แต่เจลีก1เนี่ยมันจะมีชั้นเชิงในการแก้ press อันเนี้ยซัปโปโรเองก็คงต้องปรับตัวด้วยและก็เรื่องของการเลือกหยิบจับผู้เล่นของทางไดกิเองก็ยังคงเป็นคำถามแต่พอแพ้อย่างเงี้ย คุณต้องหาจุดเปลี่ยนแล้วซึ่งสุภโชคเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พร้อมจะต้องลงมาเพื่อเป็นตัวแบกนะครับบอกได้เลยเพราะว่าคอมเมนต์ของแฟนๆญี่ปุ่นเองเนี่ยโหก็ชัดเจนนะครับบอกว่าต้องฝากความหวังที่สุภโชคเลยด้วยวัย 27 ด้วยนะครับคือตอนนี้เหมือนกับตันเลยแหละอยู่ในช่วงพีคเลยเช็คเองก็เป็นคนที่มีความกระหายอยากจะลงเล่นอยากจะชนะตอนนี้ทีมก็เหมือนทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับนอกจากโดนเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายเกมแล้วก็เห็นเลยว่าเช็คก็มีอาการบาดเจ็บอีกเสียวเหมือนกันนะอาจจะส่งผลต่อทีมชาติด้วยในโปรแกรมเดือนมีนาคมนี้เพราะตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะฟิตสมบูรณ์แล้วก็สุภโชคเนี่ยจะเป็นตัวหลักในเวทีเจลีก2ด้วยในช่วงเวลาที่ทีมชาติแข่งขันช่วงฟีฟ่าเพราะว่าเจลีก2เนี่ยมันแข่งต่อเนื่องฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ต่อประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวของเช็คแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าทีมชาติจะเอามาใช้สโมสรก็ต้องปล่อยส่วนคอมเมนต์อีกหลายกระแสเขาบอกเหมือนกันนะครับว่าเป้าหมายตอนนี้ไม่เอาแล้วครับขึ้นชั้นบอกว่าเลกแรกเนี่ยขอมองถึงเรื่องของการอยู่รอดก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องของการเลื่อนชั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ชมสุภโชคด้วยนะครับเรื่องของการสร้างโอกาสให้ทีมการพยายามกระตุ้นเพื่อนบางคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้แกนหลักยาวๆสุภโชคเนี่ยคือต้องมีบทบาทสำคัญเนื่องจากเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไม่มีใครสามารถเอาบอลไปเสิร์ฟให้กับเช็คได้เลยอ่ะยังไงก็สู้กันต่อไปนะครับปิดท้ายที่อินโดนีเซียกันหน่อยนิดเดียวครับอินโดเนี่ยเปิดรายชื่อคัดบอลโลกมาแล้วครับล่าสุดที่จะเล่นกับทางบาเรนแล้วก็ออสเตรเลียนะครับแพทริกไคเวิร์ดเฮดโค้ชคนใหม่นะครับได้27 รายชื่อออกมาเบื้องต้นนะครับก็มีนักเตะจากลีกอินโดเพียงแค่9คนอีก18คนเนี่ยเป็นตัวต่างแดนซึ่งหลายคนน่าสนใจนะครับอย่างประตูจอมหนึบก็คือมาเทนแพสจากทางเอสซีดัลลัสในเมเจอร์ลีกมีแจอิเซตจากเวเนเซียนะครับในกาโชที่ผลงานร้อนแรงเช่นเดียวกับทางแซนดี้วอลส์ที่เพิ่งย้ายไปโยโกมาเอฟมารินอสมาเซโนเฟอรินานจากออกฟอร์ดนะครับก็ยังติดอยู่เช่นเดียวกับทางอีวานเจนเนอร์ เอเรโนไรเดอร์ส่วนแดนน่าก็มีทางโอเล่โรเมนีจากออกฟอร์ดแล้วก็ราเฟลสเตรกนะครับจากบิสเบนโรส่วนไทยลีกเนี่ยมีคนเดียวคือปาตามาอาหารค่ะที่อาสตาวีจากการท่าเรือไม่มีชื่อเลยคราวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าอินโดเนี่ยปัญหาตอนนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะว่าเขามีนักเตะตัวอาเซียนเนี่ยน้อยกว่าตัวที่เล่นอยู่ในยุโรปหรือว่าผู้ที่เล่นในเอเชียฉะนั้นการไปเยือนออสเตรเลียเนี่ยพวกเขาต้องเดินทางค่อนข้างไกลนะครับคือนักเตะจากยุโรปต้องเดินทางมุ่งตรงไปที่ออสเตรเลียหรือว่าจะไปรวมตัวที่อินโดก่อนซึ่งผมว่าเป็นไปได้ยากเพราะช่วงเวลากรอบเวลาของฟีฟ่าเนี่ยมันสั้น 20 มีนาคมนี้ต้องเตะแล้วนั่นหมายความว่าบางคนนะครับก็ต้องจากยุโรปเนี่ยเสร็จภารกิจวันอาทิตย์ออกเดินทางไปถึงอินโดนีเซีย1วันก็เดินทางต่อไปออสเตรเลียเลยคือวันอังคารถ้าเกิดว่าพอไปถึงเนี่ยมีเวลาซ้อมแค่วันพุธวันเดียวนะครับและพฤหัสต้องแข่งเก่งแค่ไหนเดินทางข้ามทวีปแบบนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็แย่ไคเวิร์ดต้องวางแผนครับมีผู้เล่นบางส่วนที่มาได้ก่อนก็ต้องเตรียมไว้ส่วนคนที่มาช้าก็ต้องเผื่อนะครับว่าฟิตทันจะลงในช่วงเวลาไหนเพราะเป็นเกมเดิมพันสำคัญผลการแข่งขันก็ต้องเอาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่เลือกเปลี่ยนจากชินไทยองมาเป็นคุณอย่าลืมนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นลอยลำไปแล้วอีกทีมที่ตามเข้าไปก็น่าสนใจเพราะว่าออสเตรเลียมี7แต้ม อินโดมี6แต้มเท่ากับซาอุบาเรนและก็จีนเพราะฉะนั้น2เกมนี้หากอินโดเก็บได้ทั้ง4แต้มก็จะมองถึงการไปบอลโลกแบบอัตโนมัติในการจบอันดับ2ของกลุ่มได้เพราะว่า2เกมที่เหลือเดือนมิถุนายนเนี่ยอินโดจะไปเยือนจีนในบ้านและปิดท้ายด้วยการเยือนญี่ปุ่นที่ยังออกได้ทุกหน้าเหมือนกันก็ถือว่าน่าจับตามองสำหรับรอบนี้มากแต่ถ้าเกิดแพ้รวดก็จบลงทันทีเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐอย่าลืมติดตามนะครับทุกคอนเทนต์ของผมเลย Facebook YouTube และ TikTok ขอบคุณครับเจอใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ